สวัสดีครับทุกคนมาถึงบ้านมาสัมผัสบรรยากาศต่างจังหวัดอีกแล้วมากิน ปิ้งหมูถ่านเตาถ่าน หอมๆอร่อยๆกับยายมอนของยายมอน อันนี้คู่สร้างคู่สม <laughs> อีกคนหนึ่งกับบ่าวเพชรก็คือตาหนานี่แหละครับผมเดี๋ยวกำลังกินอะไรนะฮะตาหนากินอะไร
ปูปลา
ฮะ
ปูปลา
โอ้ครัวเขาน่าอยู่มากเลยนะครัวเขาแบบบ้านๆบ้านๆ อร่อยอร่อยมากเลยนะ
ข้ามปูนา
อ้าวใครแล้วเนี่ยโอ้โหมาไม่พูดไม่จาพอได้ยินเสียงมาแล้วเนี่ยกะหลงไอ้กะหลง วันนี้มีอะไรมาเลี้ยงฮะ มามีอะไรมาต้อนรับแขกนี่ฮะกะหลง วันนี้แขกกำลังหิวเลยเนี่ย อ่ะ <laughs> ดูทำหน้าเขาไม่ลืมเลยนะเนี่ยเขาไม่ลืมเลย แต่วันแรกที่เจอกัน กาหลงนี่บรรยากาศต่างจังหวัด หม้อก็ดำๆแบบนี้แหละทุกคนดูดิ หม้อก็ดำๆแล้วก็เห็นไหมเป็น ดูดิ มันกี่ชั้นเนี่ย <laughs> มันมีกี่ชั้นเนี่ย กี่ชั้นเนี่ยนี่แหละ ความอร่อยของ เขาเรียกว่าเคล็ดลับความอร่อยของกับข้าวบ้านๆก็อยู่ที่กระทะ ก้นดำๆนี่แหละพี่น้อง <laughs> ดูทั้งหม้อทั้งกระทะ นี่แหละความอร่อยมันไม่ใช่ดำเพราะแก๊สไม่ดำเพราะความ เขาเรียกนะ ความ ไม่สะอาดนะแต่ดำเพราะเตาถ่านนี่เตาถ่านนี่ทำให้หม้อดำ มารอบนี้ไม่มีต้นมะม่วงให้เห็นแล้ว ก็ตัดออกมั้ง เจ้าของบ้าน อ๋อตรงนี้น้ำมันขังใช่ตรงน้ำมันขัง มันไม่รอด เหลือต้นเดียวเหลือต้นเดียวเหลือต้นเดียวต้นมะม่วง มะม่วงเบา ม่วงสามฤดู อันนี้คุณยายไปไหนล่ะคุณยายคำถุงเงินสวัสดีลูกใช่ถุงเงินป่ะไม่ใช่นี่ ใช่ถุงเงินป่ะ ฮะ คนละคน คนละเจ้าคนละตัว อ้าวถุงเงินไปไหนอะ ถุงเงินตกอันดับแล้วเหรอ ไม่มีใครดูแลแล้วใช่ไหมแล้วไปไหนแล้วอะ ไม่ถูกกันกับตัวนี้เหรอ อ่ะมันไม่ถูกกันกับตัวนี้เหรอ
เจ๊เพชรไปเห็นเจ๊เหรอ มะพร้าวอ่ะ
ตรงนั้นเราไปเกษตร ไม่รู้จะต้นเนี่ย ทำยังไงเราก็ไม่รู้ไปยกเลิกอะไรนี่เขาก็ไม่รู้อะ ถ้าเรารู้รายละเอียดมากกว่านี้เราก็มาทันอยู่แต่ว่า
ไม่บอกไม่ใช่เหรอ